วันนี้เรามาเรื่องลำดับเรขาคณิต มีลำดับด้วยนะ ลำดับเรขาคณิตนะคะวันนี้เราจะหาพจน์ที่ 7 ของลำดับเรขาคณิตที่มีลำดับเป็น 4 20 100 แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จากโจทย์สิ่งที่เราอ่านจบเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำไง ขั้นที่ 1ทำความเข้าใจโจทย์นะคะขั้นที่ 2 ก็วางแผนดำเนินการแก้ปัญหานะคะ ขั้นที่ 3 ก็ดำเนินการตามที่เราวางแผนไว้ ขั้นที่ 4 ก็อย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ เรามีอยู่ 4 ขั้นตอนที่ เป็นที่นิยมในการดำเนินการกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของโพยานนะคะสำหรับวันนี้ขั้นแรกทำความเข้าใจโจทย์โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง และโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง โจทย์กำหนดให้พจน์แรกและก็กำหนดอะไรให้อีกนะคะ ลำดับเรขาคณิตนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือโจทย์ต้องการหาพจน์ที่ 7 โจทย์ต้องการหาพจน์ที่ 7 หรือ a ที่ 7 นั่นเองนะคะสำหรับการหา a ที่ 7 สิ่งที่เราต้องมี เราก็แอบคิดถึงสูตรของ an เท่ากับ a 1คูณด้วย r กำลัง n ลบด้วย 1 นะคะ a 1มีหรือยัง มีแล้ว r มีหรือยัง ยังไม่มีเราจะหา r กันนะคะ ดังนั้นวิธีทำจากลำดับเรขาคณิตที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จะได้ a 1เท่ากับ 4 r เท่ากับพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าที่อยู่ในลำดับติดกัน 20 หารด้วย 4 เท่ากับ 5 ดังนั้นเรามี a 1และก็ r เพื่อแทนในสูตรการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ an เท่ากับ a 1คูณด้วย r กำลัง n ลบด้วย 1 นะคะ เราก็แทนค่า a 1เป็น 4 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีจากต้องมีจะได้สิ่งที่เราจะหาก็เป็น a ที่ 7 เพราะต้องการหาพจน์ที่ 7 เท่ากับ 4 คือ a 1นะคะ ต่อไปคูณด้วย 5 5 มาจากไหน ตรงนี้ค่ะ r ของเราเป็น 5 นะคะ ต่อไปพจน์ที่ 7 ก็ 7 ลบด้วย 1 7 ลบด้วย 1 เป็น 6 ต่อไปทำไง ในวงเล็บตรงนี้เลขยกกำลังให้ดำเนินการเป็นอันดับแรกได้เป็น 15,625 นะคะ แล้วคูณ 4 ได้ 62,500 นะคะ ที่สำคัญ อย่าลืมทำอะไร อย่าลืมสรุปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือการตอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นพจน์ที่ 7 ของลำดับเรขาคณิตนี่คือ 62,500 ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ โจทย์ต้องการทราบ a ที่ 7 ก็อย่าลืมสรุปว่าพจน์ที่ 7 ของลำดับเรขาคณิตนี้คือ 62,500 สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอนของโพยา4ขั้นตอนสำหรับวันนี้ See you.